สวัสดีค่ะ ชัญญาธรรมดานะคะ วันนี้นะคะมากับแป้ง Medileen Bounce Magic Powder นะคะ ก็ วันนี้จะมา ขออนุญาตพูดถึงแป้งตัวนี้หน่อยละกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพูดตามตรงเลยนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ คือตั้งแต่ผลิตแป้งตัวนี้มาเนี่ย รู้สึกมีความสุขกับชีวิตแต่งหน้าตัวเองมาก เพราะว่าเป็นคนที่ตามหาแป้งที่เหมาะกับผิวหน้าเนี่ยมาทั้งชีวิตแล้ว แล้ววันนี้ก็ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตก็เป็นคนคุมเอง แล้วมันถูกใจตัวเองมากและเชื่อว่ามันก็จะถูกใจคนอีกหลายๆคนนะคะ คือชัญญาเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวกับไอ้แป้งตัวเนี้ยมามาหลายเหตุการณ์มากนะคะ ตั้งแต่ไปเมืองนอกนะคะ ในประเทศที่หิมะตกนะคะ ก็ ยังมันยังทำให้หน้าชัญญาดูวาวและดู ดูแบบดูไม่แห้งเป็นแบบขุยๆอย่างเงี้ย ผิดจากคนอื่นที่อยู่ในทริปด้วยก็คือจะบ่นเรื่องแบบว่าทำหน้าแห้งมากทาแป้งยังไงไม่ให้แป้งเป็นขุยอะไรต่ออะไรนะคะ ก็แป้งตัวนี้มันมันเอาอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยคือภูมิใจกับแป้งตัวนี้มาก คือเรื่องของสงกรานต์นะคะ เพราะแป้งตัวนี้กันน้ำ คือทาตั้งแต่สองทุ่มอะออกไปเล่นน้ำสาดจนหูเปียกโชกไปทั้งตัวตีสามยังแดนซ์อยู่เลยอะแต่เชื่อไหมพอกลับไปดูรูปแล้วเราโพสต์รูปลงแล้วกลับเป็นคนที่สวยที่สุดในแก๊งอะไม่ได้มั่น <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ได้มั่นหน้าขนาดนั้นนะ แต่คือมันคือเรื่องจริง คือหน้ามันวาวมากๆเลย ไม่เชื่อลองกลับไปดูรูปเก่าๆของชัญญาได้เลยนะคะอ่าไม่อยากจะขายของแล้วเข้าพอยต์เลยดีกว่าวันนี้นะคะเอ่อจะมาพูดถึงเรื่องคำถามที่พบบ่อยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ สนใจแป้งตัวนี้นะคะ ก็คงไม่โม้เรื่องเรื่องคุณสมบัติมันมากมายแล้ว เพราะว่าอยากให้ไปลองเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ ใครที่อยากจะลองแป้งเนื้อดินน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดู อันนี้ใช้จริงนะคะ มันโบมาก นะคะ แป้งจะบุ๋มลงไปอย่างนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันเป็นแป้งเนื้อดินน้ำมันนะคะ อันนี้มันเหลือน้อยแล้วมันเลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันจะหมดแล้วนะคะ เอ่อ อะไรนะลืม อ๋อ โอเค วันนี้ก็อยากให้ไปลองเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วของพวกนี้มันพูดมากไม่ได้หรอก มันต้องลองกับตัว เอ่อ วันนี้นะคะจะมาเข้าถึงคำถามที่พบบ่อยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะที่คำถามแรกนะคะ คนคนแรกนะคะถามเข้ามาว่าแป้งตัวนี้ค่ะมีน้ำหอมหรือเปล่า ชัญญาก็จะบอกว่ามันมีนะคะ มีน้ำหอม แต่เป็นน้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยระคายเคืองเลยแม้แต่น้อยเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะกับน้ำหอม เอ่อ แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่า เอ่อ แป้งตัวนี้มี ยู วี เอ ยู วี บี หรือเปล่า ก็จะตอบเลยว่ามีนะคะ ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วที่สำคัญที่สุด เอ่อ สามารถกันอินฟราเรดได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่เหมือนแป้งตัวอื่นๆ ไม่เหมือนกันแดดตัวอื่น เพราะอันนี้กันแสงอินฟราเรด ซึ่ง เอ่อจะเป็นแสงไฟจากหลอดไฟจากที่ไหนก็ตามนะคะ แป้งตัวนี้สามารถกันแสงทุกแสงได้หมดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น spf ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ พี เอ บวกบวกนี่คือที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นบวกสามตัวเนี่ยมันคือที่สุดแล้ว ใครมาหลอกว่า เอ้ย กันแดดตัวนี้มี พี เอ บวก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 อะไรอย่างเงี้ยแบบถือว่าเขาโกหกนะคะ เพราะว่าโดยตามหลักแล้วมันมากสุดได้แค่สามบวกค่ะ แล้วก็ โอเค แป้งกันนีออนอินฟราเรดแสงนีออนแสงอินฟราเรดโอเคคำถามต่อไปนะคะ ก็ ลูกค้าคนนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่เคยแพ้สเตียรอยด์เคยไปซื้อครีมแบบว่าถูกๆมาใช้ แล้วก็เขาผสมสเตียรอยด์ทำให้หน้าลูกค้าคนนี้นะคะ พังนะคะ เขาเลยมาถามขึ้นมาว่า สามารถใช้ได้ไหม น่าจะบอกเลยว่าใช้ได้ แล้วก็ลูกค้าของเมดิลีนเนี่ยนะคะ โดนสารสเตียรอยด์มา นับว่าเป็นร้อยเลยอะค่ะ แล้วก็สามารถหายด้วยผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่ม S Factor หรือว่า Anti Acne นะคะ ก็หายมาแล้วไม่รู้กี่คน อันนี้ Amazing จริงๆ ไม่ได้โม้นะคะ ลองไปดูรีวิวได้นะคะ ใน ไอ จี at Medileen Thailand นะคะ จะเห็นได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยที่โดนที่โดนสเตียรอยด์มาเนี่ย หายหายมาหลายรายแล้วนะคะ แล้วก็ แป้งมี whitening ไหมคะ มีนะคะ แต่มีอ่อนๆ เพราะฉะนั้นคนที่ผิวระคายเคืองง่ายๆใช้ได้ค่ะ อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ แป้งนี้สาวน้อยวัยมัธยมใช้ได้ไหม ประมาณม สี่ถึงม หก ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ อ่า แล้วก็ตุ๊ดกระเทยทอมเกย์ใช้ได้หมดเลย แล้วก็อันนี้ถือถ้าแป้งเนี่ยกันน้ำเราต้องล้างด้วย Makeup Remover ไหม อยากจะบอกว่าอันนี้มันก็คือเครื่องสำอางเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้ดีกว่าค่ะ แนะนำว่าอย่างนั้น แต่ถ้ามีคนที่ใช้โฟมล้างหน้าที่มันล้างเครื่องสำอางได้ก็ตามสบายนะคะ มันก็คือเครื่องสำอางชนิดหนึ่งนะคะ คือถ้า คืออย่างชนะเอาจริงแล้วบางวันไม่ได้ทายังยังคิดว่าควรจะล้างเหมือนเหมือนหา cleanser ที่มันเอาน้ำมันตรงหน้าเราออกไปก่อนที่เราจะใช้โฟมล้างหน้าฉะนั้นมันเป็นอะไรที่สะอาดดี ต่อไปนะคะ มีลูกค้าอายุห้าสิบอัพเนี่ยถามว่าแป้งเนี้ยจะวัยรุ่นเกินไปสำหรับเขาไหมมันจะวาวเกินไปไหม จะบอกเลยว่าความวาวเนี่ยขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยว่าผิวหน้ามันผิวหน้าไม่มันอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ความชอบมากกว่า ไปดูได้นะคะว่าอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไปดูได้ นี่นะคะคือหน้าที่ทาแป้งมามันจะเป็นเงาเงาวาวเห็นไหมคะ โดยไม่ต้องทาแบบ shimmer หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ คือมันไม่ได้วาววิ้งแบบหน้าเหมือนไปออกกำลังกายวิ่งสองกิโลเมตรมานะคะ อันนี้คือวาวแบบธรรมชาติสาวเกาหลีนะคะ ซึ่งบางคน เอ่ออย่างเช่นจะบอกถามว่าคนอายุห้าสิบอัพอย่างนี้ใช้ได้ไหม อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยจริงๆ แต่ชนะเอ่อแม่ชนะนะคะอายุห้าสิบห้านะคะ ก็ใช้อยู่ค่ะ คำถามต่อไป อ๋อ คนเป็นสิวใช้ได้ไหมเอ่อใช้ได้นะคะ แล้วก็มันจะมีคลิปหนึ่งที่ชัญญาเคยทำที่ชัญญาเป็นสิว แล้วก็ใช้แป้งตัวนี้เนี่ย ก็คือชัญญาจะทำให้ดูเลยว่าชัญญาโปะทับสิวไปเลย แล้วมันไม่ทำให้สิวอักเสบหรือระคายเคืองหรือเป็นหนองอะไรขึ้นมาเลยนะคะ เพราะแป้งเราเนี่ยลดการอุดตันได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการอุดตัน คนเป็นสิว คนเป็นผด ไม่ต้องกลัวนะคะ ใช้ได้ คือชัญญาจะบอกว่า เป็นชัญญาชัญญาก็ไม่ได้ใช้เป็นคนใช้ที่ใช้ของมั่วซั่วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ หลักฐานนะคะที่แสดงให้รู้ถึงว่ามันดีจริงๆ และชัญญาใช้เองใช้ทุกวันนะคะ แล้วมันคือไม่อยากโม้เอาจริงๆอะคืออยากให้ทุกคนลองแล้วก็ได้สัมผัสกับเนื้อของมันว่ามันเนียนแล้วก็ละเอียดขนาดไหนนะคะ แล้วก็ความคงทนของมันเนี่ยสุดยอดไม่แพ้ไม่แพ้กับการที่คุณแต่งหน้าแล้วทารองพื้นไปสิบชั้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันคือมันปกปิดได้ ลูกค้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นรอยดำเป็นปานก็กลบมิดนะคะ คือเอาเป็นว่ามันดีอ่ะ โอเค จะไม่พูดมากแล้วนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแป้งตัวนี้คะ ก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชัญญาพร้อมที่จะตอบทุกคำถามของทุกคนนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจซื้อแป้งตัวนี้นะคะ ก็เข้าไปได้ที่ Instagram at Medileen Thailand นะคะ ใต้รูปนะคะของทุกๆรูปนะคะ ก็จะมีร้านค้าตัวแทนที่น่ารักของชัญญานะคะ เอ่อ มาฝากร้านเต็มไปหมดเลือกร้านไหนก็ได้นะคะ ดี ดีเหมือนบริการดีทุกทุกร้านเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเป็นตัวแทนก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ชัญญาธรรมดาติดกันนะคะ เรามาคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้เพิ่งพาตัวแทนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็สนุกสนานกันมากมายเลยนะคะ ใครใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะคะ ก็สามารถสมัครขึ้นมาเข้ามาได้เลย ถ้าทำยอดได้นะคะ สิ้นปีนี้เราไปยุโรปกัน อือหือ เห็นไหมตัวเราดูแลตัวแทนดีนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ก็ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ Good night นะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย